โอมชานติ ฉันคือดวงวิญญาณ ฉันคือจุดประกายแสงภายในร่างกายนี้ ฉันคือชีวิต ฉันคือผู้มีชีวิตเป็นอมตะ ฉันคือดวงวิญญาณ ที่คงอยู่ตลอดไป ฉันมีร่างกาย แต่ร่างกายนี้ไม่ใช่ฉัน ฉันต้องเตรียมตัว จากร่างกายนี้ไปในทุกขณะ เพราะฉันเคยยึดติดกับร่างที่คิดว่าเป็นตัวฉัน แต่แท้จริงแล้ว ร่างนี้คือเครื่องมือที่ฉันใช้เท่านั้น ฉันเป็นดวงวิญญาณ ที่ต้องอยู่ต่อไป ฉันต้องละร่างนี้ไปได้อย่างง่ายดาย อนาคตของฉันเรียกหาฉันอยู่ และฉันเองก็พร้อมจะละห่างจากร่างนี้ โดยการนำสำนึกออกไปจากร่าง โบยบินไปแสนไกล แต่ฉันก็ยังคงเป็นฉันอยู่ เป็นดวงวิญญาณ เป็นอิสระ เป็นแสงที่โบยบินไปสู่จุดแห่งแสงแห่งพลังสูงสุด ท่านดึงดูดฉันเข้าไปหา ให้ฉันได้สัมผัสอ้อมแขนของความนิ่มนวล ความเมตตากรุณา และความอ่อนหวานของผู้เป็นพ่อแม่ ผู้เป็นดวงวิญญาณสูงสุด ดวงวิญญาณ นั่งอยู่บนตักของพ่อแม่สูงสุดได้อย่างง่ายดาย ฉันทิ้งทุกสิ่งเก่าๆของชีวิตในอดีตไว้เบื้องหลัง และชีวิตใหม่ก็เข้ามาแทนที่ พ่อแม่ของฉัน ทำให้ฉันมองเห็นอนาคตของตนเอง ครูสูงสุดเตือนฉัน ให้รู้ถึงกฎทางจิตวิญญาณ ฉันกำลังเตรียมตัวสำหรับชาติเกิดใหม่ของฉัน ฉันสวมใส่ปีกของความกระตือรือร้น เพื่อจะลงมาสู่โลกวัตถุนี้อีกครั้ง มาในร่างใหม่ ที่ฉันจะเล่นบทบาทใหม่ ภายในครอบครัวที่แสนมหัศจรรย์ ครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ไม่มีขีดจำกัดของดวงวิญญาณมนุษย์ ฉันจะมาพร้อมกับคุณสมบัติและประสบการณ์ รวมทั้งบทเรียนต่างๆที่ฉันได้เรียนรู้ในชีวิตนี้ ภายใต้การเอาใจใส่ดูแล ของมหาสมุทรแห่งความรู้นี้ ฉันจะผ่านโรงเรียนชีวิตที่น่ามหัศจรรย์นี้ไป พร้อมกับประกาศนียบัตรสูงสุด ของศิลปะในการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยศีลธรรมความถูกต้องดีงาม ฉันจะรวบรวมทุกสิ่งนี้ไว้ในสำนึกอันลึกล้ำ ภายในให้กลายเป็นบุคลิกที่บริสุทธิ์ภายนอก เพื่อทำให้ฉันมีชีวิตใหม่ ที่ได้สัมผัสกับคุณค่าความงามและความสำเร็จ อันเป็นผลในอนาคต ที่ฉันจะได้รับจากชีวิตที่แสนพิเศษ ในขณะนี้ ฉันปล่อยวางจากทุกสิ่งได้โดยง่าย เพราะฉันมีชีวิตอยู่ตลอดไป ครอบครัวมนุษย์นี้ก็คงอยู่ตลอดไป โลกนี้ก็คงอยู่ตลอดไป มิตรคู่ชีวิตของฉันก็คงอยู่ตลอดไป ท่านคือสิ่งสูงสุด แสงอันยิ่งใหญ่ที่คงอยู่ตลอดไป นี่คือศรัทธาของฉัน นี่คือสำนึกที่ฉันมี ที่ทำให้ฉันนั้นพร้อมจะละวางจากทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย โอม ชานติ